โอ้โห กระตุกยับเลย ดาวน์โหลดอีกแล้ว ฮึ่ม ฮึ่ม ออกมา เพศชายนะฮะ ขอเพิ่มแสงก่อนแป๊บนึง โอเค โอ้โห ภาพ ฟุ้งฟิ้งนี่เหลือเกิน เราไม่เลือกอะไรมาก เฮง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 เอาชีวิตรอดถึงวินาทีสุด เกมแนวไหนวะเนี่ย ไม่ใช่เกมเวลเหรอ ข้ามไป โอ้โห มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยว่ะ ปล่อยภาพอย่างสวย ไป ภาพอย่างสวยแลกมาด้วยอาการกระตุก เดี๋ยว ขอตั้งค่าก่อนนะ แม่งแบ็กดีเซอร์เลยนี่หว่า
Gun button. Then look down while moving around. Don't forget to use skills along with normal attacks to deal more damage.
เฮ้ย ใจเย็นดิ เอาชิบหายแล้ว ภาษาไทย โอเค เดี๋ยว ตั้งค่ากราฟิกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอา กราฟิกหาย เงา ตั้งค่ากราฟิกชนะให้ อะไรอ่ะ อันนี้ปะวะ คิดว่าน่าจะใช่ โอเค ภาพดูห่วยขึ้นเลย โปรเกมสมัยนี้แม่ง รุนแรงเหลือเกิน กราฟิก เอา 70 แล้วกัน คล้ายแบ็กดีเซอร์เลยอะ อยู่ไอ interface โอ้โห ดู skill ดู skill ฮะ กระตุก ไหนขอปรับแบบ ครึ่งๆแล้วกัน อ่ะ โอ้ย อย่าพึ่ง ครึ่งๆ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ซื้อครั้งแรกได้ปีก ไม่เติมหรอก จะบ้าหรือเปล่า รอยเท้าเวล12 ข้ามไป กระตุกมาก ได้มีปืนด้วยนี่
The haste feature has been unlocked. Let's check it out.
อะไร เอ่ย
Tap to open the character and consume materials to upgrade.
อัปเกรด
You will enter the haste status and can reach the destination quickly.
ภาพสวยมาก skill ก็อลังการดีนะ ดูดิ ยังโหด ฟันไปยิงไปด้วย อ๋อมีหลบนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอารับ โห มีการกระโดด 34 ได้ปีกนะฮะ ตอนนี้เราเวล ดูเวลตรงไหน ดูเวลต้องกดที่ตัวเอา 16 แล้ว ก็ไวอยู่ ดูปีกเกมนี้หน่อย จะเป็นยังไง ไปต่อ น้ำยังสวย skill น่าจะมีเยอะนะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่อง เอาบอสบุก อย่ากระตุกสิ เอ้า หลบมายังไงให้โดน 25แล้วอะ อยากเห็นปีกแล้ว เดินตามมาเป็นกลุ่ม ให้พี่ได้โชว์บ้าง ถ้าเนี่ย work ว่ะ เอา ความชำนาญไม่พออีก ได้ปืนใหม่ เอาชนะทหารพิทักษ์จักรวรรดิ 5 ตัว ตีแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วนี่หว่า ดูปีก ปีกกันดั้มชัดๆ
Wow, you've got a pair of cool wings.
เราได้ปีกแล้วครับ ต่อไปได้สัตว์เลี้ยง แล้วก็สัตว์ขี่ อาวุธ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ๊ะ ใส่ปีกยังวะเนี่ย ยัง เฮ้ย เราอยากใส่ปีก เอาแปลงร่างว่ะ ไม่พอ แล้วทำไมเราใส่ไม่ได้วะ เอ้า มีปีกแต่ใส่ไม่ได้ งง งงมากแม่ โล20เปิดใช้นี่มันยัง ทำไมไม่ใส่ปีกให้เรา อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม นี่ไงปีก อ้าวทำไมปีกหุบ กระโดดก็ไม่กลาง ไปเร็วอยากดู skill สุดท้ายแล้วเป็นยังไง ใช้ตรงนี้ได้ไหม เอาได้เฉย ก็มี skill ดาบ2 skill ปืน2แต่มีอีกนะรู้สึก มันยังไปได้อีก ลูกสอง10 นาทีเราปาไปที่45นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเกมนี้ เป็นเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยใครอยากเล่นก็โหลดมาเล่นนะ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน